อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้เราหยิบยกขึ้นมาเล่าให้ฟังกัน เพราะว่าเป็นกรณีที่อาจจะเทียบเคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์ที่มีโศกนาฏกรรมเหตุสลดเกิดขึ้น กับโรงพยาบาลเด็กที่ยูเครนนะครับ ในตอนนั้น เป็นเหตุที่นานาชาติออกมาประณามเป็นอย่างมาก ฝ่ายยูเครนบอกว่ารัสเซีย ยิงจรวด โจมตีโรงพยาบาลเด็กในยูเครนแห่งนี้ ขณะที่ฝ่ายรัสเซียออกมาปฏิเสธ แล้วก็บอกว่าความเสียหายจากโรงพยาบาลแห่งนี้น่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเองมากกว่า ส่วนท่าทีของสหประชาชาติที่อยู่ในยูเครน ออกมาบอกว่าจากการประเมินวิเคราะห์ จากหลักฐานที่เห็นอยู่ตรงหน้า ไม่น่าจะเป็นความเสียหายที่มาจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ แต่น่าจะมาจากการพุ่งเป้าโจมตีไปที่โรงพยาบาลเด็กแห่งนี้โดยตรง การโจมตีโรงพยาบาลเด็ก การโจมตีสถานที่ ที่มีเด็ก ไร้เดียงสา เป็นเรื่องที่นานาชาติประณามนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีอินเดียยังต้องพูดต่อหน้าประธานาธิบดีปูตินบอกว่าเขาเจ็บปวดนะ ที่เห็นเด็ก ไร้เดียงสาต้องสูญเสียจากไม่ว่าจะเป็นสงครามจากไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้ง หรือไม่ว่าจะเป็นการก่อการร้ายใดๆก็ตาม และความน่าเศร้าก็คือ ในอีกสมรภูมิหนึ่งก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อยู่เหมือนกันนะครับ เรากำลังพูดถึงสงครามอิสราเอลฮามาสที่ผ่านมากว่า 9 เดือนแล้วนะครับ อิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าถล่มกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่ดังมาโดยตลอด และล่าสุดก็มีเสียงวิจารณ์ล่าสุดครับ เพราะว่าอิสราเอลไปถล่มโรงเรียน ในฉนวนกาซาตอนใต้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 32 คน บาดเจ็บมากกว่า 50 คน ซึ่งผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นเด็กและผู้หญิง แต่ที่ทำให้เหตุการณ์กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมาอีก ก็เป็นเพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตครับว่าอิสราเอลใช้กระสุนที่ผลิตโดยสหรัฐปฏิบัติการถล่มโรงเรียนแห่งนี้ครับ โดยผู้ที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ก็คือสื่ออเมริกันเองนะครับ ก็คือ CNN บอกว่าไปดูคลิปวิดีโอที่นักข่าวถ่ายมาจากบริเวณที่ถูกโจมตี แล้วสังเกตเห็นเศษระเบิด GBU-39 ซึ่งเป็นระเบิดที่ผลิตในสหรัฐตกอยู่ CNN ก็เลยเอาคลิปวิดีโอนี้ไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธระเบิด 3 คน แล้วก็ได้รับการยืนยันตรงกันว่านี้เป็นเศษระเบิด GBU-39 จริง โดยหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่ CNN ไปถามเนี่ยก็คือ Patrick Sent ซึ่งเป็นผู้ประสานงานจากการวิจัยจาก Armament Research Service ซึ่งเป็นองค์กรวิจัยด้านอาวุธยุทโธปกรณ์โดยตรง อธิบายเลยนะครับบอกว่าถ้าดูจากลักษณะและรูปร่างโดยรวมของเศษกระสุนชนิดนี้ เศษที่เหลืออยู่ดูเหมือนจะเป็นระบบกระตุ้นส่วนท้ายที่ติดตั้งอยู่ในระเบิด GBU 39 ซึ่งก็สอดคล้องกับผู้เชี่ยวชาญอีกคนครับก็คือเทเวอร์บอลเป็นอดีตช่างเทคนิคด้านการกำจัดระเบิดของกองทัพสหรัฐที่ยืนยันเหมือนกันว่าซากกระสุนที่เห็นเนี่ยดูจะเป็นเศษของอุปกรณ์ควบคุมส่วนท้ายของระเบิด GBU-39 ที่น่าสนใจกว่านั้นครับไม่ใช่แค่ CNN ที่ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามีกลุ่มสิทธิมนุษยชนของยุโรปออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันโดยกลุ่มที่ว่าก็คือ Euro Mediterranean Human Rights Monitor เป็นองค์กรเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนจากเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ที่ลงไปเก็บข้อมูลการโจมตีของอิสราเอลในฉนวนกาซาหน่วยงานนี้ออกแถลงการระบุเลยครับบอกว่าทางกลุ่มพบซากระเบิดที่ผลิตโดยสหรัฐตกอยู่ในจุดที่เกิดการโจมตีพร้อมกับบอกด้วยว่าระเบิดที่มาจากสหรัฐถูกนำไปใช้สังหารหมู่พลเรือนและผู้พลัดถิ่นในฉนวนกาซาหลายต่อหลายครั้งด้วยโดยระเบิด GBU-39 เป็นระเบิดขนาดเล็กที่ผลิตโดยบริษัท Boeing ครับระเบิดชนิดนี้จัดอยู่ในประเภทระเบิดที่มีความแม่นยำสูง ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายสำคัญเชิงกลยุทธ์โดยสร้างความเสียหายให้กับบริเวณใกล้เคียงในระดับต่ำอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าระเบิดชนิดนี้จะเป็นระเบิดที่มีความแม่นยำสูงแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธหลายคนก็ยังคงยืนยันนะครับบอกว่าการใช้อาวุธใดๆก็ตามแม้จะเป็นอาวุธขนาดเล็กยังไงก็ก่อให้เกิดความเสี่ยงในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นอยู่ดี นี่ก็เลยทำให้อิสราเอลถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากนานาชาติไม่เว้นแม้แต่ชาติที่เป็นผู้ส่งออกอาวุธ ให้กับอิสราเอลซึ่งก็คือฝรั่งเศสและก็เยอรมนีนะครับฝรั่งเศสซึ่งเป็นหนึ่งในชาติที่ส่งออกอาวุธให้กับอิสราเอลออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่ารับไม่ได้กับการโจมตีทางอากาศร้ายแรงต่อโรงเรียนที่เป็นที่พักพิงของชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นในฉนวนกาซาพร้อมกับเรียกร้องให้อิสราเอลดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดขณะที่เยอรมนีผู้ส่งออกอาวุธให้กับอิสราเอลรายใหญ่อันดับ2รองจากสหรัฐซึ่งในเวลานี้ยังคงจัดหาเรือดำน้ำ จัดหาเรือรบยานพาหนะเครื่องยนต์ของเครื่องบินรวมถึงตอร์ปิโดให้กับรัฐบาลอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็ออกมาประณามการกระทำของอิสราเอลเช่นเดียวกันนะครับ กระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนีระบุในแถลงการบอกว่าการสังหารพลเรือนที่หลบไปพักพิงในโรงเรียนเป็นเรื่องที่รับไม่ได้พร้อมกับเรียกร้องไปยังกองทัพอิสราเอลให้หยุดการโจมตีโรงเรียนทุกแห่งในฉนวนกาซาและเปิดการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ต้องบอกแบบนี้นะครับว่านี่ไม่ใช่การโจมตีโรงเรียนที่เกิดขึ้นครั้งแรกในฉนวนกาซานะครับที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลได้กำหนดเป้าหมายโจมตีไปยังโรงเรียนและโรงพยาบาลหลายแห่งรวมถึงแหล่งชุมชนต่างๆทั่วฉนวนกาซาอยู่บ่อยครั้งด้วยข้ออ้างที่ว่ากลุ่มฮามาสใช้สถานที่เหล่านี้เป็นศูนย์บัญชาการหรือว่าเป็นที่พักพิงหลบซ่อนตัวก็เลยทำให้อิสราเอลต้องดำเนินการโจมตีพื้นที่เหล่านี้ เอาเฉพาะแค่ในช่วงเวลาใกล้ๆนี้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็มีรายงานนะครับว่ากองทัพอิสราเอลโจมตีโรงเรียนในฉนวนกาซาไปแล้ว4แห่งแค่ในช่วง4วันที่ติดต่อกันโดยเมื่อวันเสาร์เนี่ยมีการโจมตีเกิดขึ้นที่โรงเรียนอัลจาวานีซึ่งถูกใช้เป็นที่พักพิงของผู้ลี้ภัยที่อยู่ในเขตค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัตในฉนวนกาซาทางตอนกลางทำให้พลเรือนเสียชีวิตไป16คน ในวันอาทิตย์เกิดการโจมตีที่โรงเรียน Holy Family ในกาซาซิตี้มีผู้เสียชีวิต 4 คน วันจันทร์ครับกองทัพอิสราเอลโจมตีโรงเรียนขององค์การสหประชาชาติในเมืองนูเซรัตทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายคน จนคืนวันอังคารเป็นคืนที่มีการโจมตีรุนแรงที่สุดที่โรงเรียนอัลอาดาซึ่งถูกใช้เป็นสถานที่พักพิงชั่วคราวของชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นในเมืองอาบาซันซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองคานยูนิสในฉนวนกาซาเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย32 คนครับ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นภาพสะท้อนถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็กตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะครับ ติดตามกันต่อนะครับสถานการณ์ความขัดแย้งฟังแล้วอาจจะหดหู่แต่นี่คือสถานการณ์โลกที่เกิดขึ้นจริงครับเป็นท่าทีที่ทุกฝ่ายกำลังจับตาและเป็นความกังวลว่าสถานการณ์ในสมรภูมิหลายแห่ง นอกจากจะมีความเสี่ยงยกระดับความรุนแรงยังห่างไกลต่อสันติภาพแล้ว ชีวิตคนธรรมดาประชาชนผู้บริสุทธิ์หรือแม้กระทั่งเด็กไร้เดียงสากำลังตกอยู่ในความเสี่ยงจากความขัดแย้งตรงนี้ด้วย
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.